สวัสดีคนดูกันด้วยเลยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม ในตำนานอีกแล้วนะครับ โอเค เกม Pac-Man Champion Edition นะครับ เรามา เล่นกันเลย ไป นิ่งเงียบ เข้าไว้ นิ่งเงียบ คลิปนี้ก็น่าเบื่ออีกเช่นเคย เหี้ยแพ้เลยท่านผู้ชม ผมขอนิ่ง เฮ้ยนิ่งจัดอะ ไอ้เหี้ย ตรงกันเป๊ะ ตรงกันจริงๆ เนี่ย โอเค โอเค แพ้แล้ว แต้มก็ 21,999 นะครับ ถ้าเกิดเลขมัน เป็น 999 มันจะสวยกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน ก็เป็นคลิปสั้นโคตรๆ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ เยอะ สวัสดีครับผม ไปละ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บาย